สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆคอหวยทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้แอดก็จะมาลง เลขนายกนะครับ เลขนายกคุณพิธานะครับ ไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ รอบนี้ ไป ขอบคุณนะครับชาวจังหวัดขอนแก่นเนาะ คุณพิธานั่งรถ แห่นะครับ รถแห่ขอบคุณชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับ ทะเบียนรถได้แก่คือ 759 นะครับ ทะเบียนรถของท่าน ขึ้นไปแห่นะครับ อ่ะยังไงเราก็มาตามลุ้นนะครับ งวดนี้ทะเบียนรถของ ว่าที่นายกคุณพิธา ว่าท่านจะให้ออกอีกไหมงวดนี้ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขของท่านนี้ออกเลขลอตเตอรี่นะครับ เลขลอตเตอรี่คลิป แรกที่แอดลงนะครับ คนดูประมาณ 4,000 ถึง 5,000 คนเนาะ คลิปนั้นนะครับ มาดูคลิปนี้ แอดก็จะมาลงให้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า รอบนี้คุณพิธาไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ เลขทะเบียนรถได้แก่ 759 ตัดเล่น 2 ตัวมี 755 59 แล้วก็ 79 นะครับ อ่ะมาดูอีก ท่านหนึ่งครับ อันนี้ก็งวดที่ผ่านมานี้เข้านะครับ แอดเอื้อยหล้านะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมา เข้าตัวไหนครับ รู้ไหมเข้า 05 ข้างล่าง แต่ออกข้างบนเนาะ อ่ะ FC ของแอดเอื้อยหล้านะครับ ก็ตามต่อเลยงวด วันที่ 16 เดือน 7 นะครับหน้าแอดเอล่าท่านให้เลขอะไรวันนี้งวดนี้ ท่านบอกว่าบนวิ่ง 8 นะครับทุกคน อ่ะบนวิ่ง 8 ได้ 508 นะครับ 708 นะครับ 908 ตัดเล่น 2 ตัวข้างบนได้ 08 นะครับ 08 แล้วก็ 09 07 เนาะถ้าตัดก็ตัดให้หมดนะครับทุกคน 07 หรือว่า 78 58 98 เนาะถ้าตัดเล่น3 2ตัวข้างบนนะครับ อันนี้แอดเอล่าท่านให้ 08 ตัวเดียวนะครับ ข้างบนเนาะ2ตัวข้างบนแอดเอล่าให้ 08 นะครับ มาดู ข้างล่างเอล่าท่านให้เลข วิ่ง 5 นะครับ ข้างบนวิ่ง 8 ข้างล่างวิ่ง 5 นะครับ มาดูชุด 2 ตัวข้างล่าง เอื้อยหล้าให้ วิ่ง 5 ได้แก่ 52 56 แล้วก็ 58 นะครับทุกคน แอดเอื้อยหล้างวดที่ผ่านมาเข้านะครับ 05 ตรงๆ แต่ว่าเอื้อยหล้าท่านให้ ข้างล่างนะครับ แต่ว่าออกข้างบนนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ อ่ะ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณ เลขดังเลขเด่นแอดเอื้อยหล้า แล้วก็เลขคุณพิธา ว่าที่นายกคนที่ 30 นะครับ อ่ะ มาดู อาจารย์ดุ่ยนะครับ อันนี้ งวดที่ผ่านมาเข้าไหมครับ อาจารย์นี้ ทุกคน งวดที่ผ่านมาน่าจะไม่เข้านะครับ เข้ามาดูงวดต่อไปเลย อาจารย์ดุ่ยท่านให้เด่น 0 นะครับ 3 แล้วก็ 7 น่าจะเป็นข้างบนนะ อันนี้ เด่น 0 3 7 มาดูชุด 3 ตัวท่านให้มา 527 587 487 มาตัดเล่น 2 ตัวก็เด่น 0 นี่ได้ 08 นะ ตรงกับเลขแอดเอื้อยหล้านะครับ ส่วนเด่น 3 นี่ได้ 37 แล้วก็ 38 นะครับ ส่วน 7 นี้ได้ 27 แล้วก็ 87 นะครับ ตรงกับเลขแอดเอื้อยหล้าเหมือนกันนะครับ มาดู 10 เลขดังขายดี แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่แม่จับเนียนนะครับ อันนี้คือแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เนาะ 10 เลขดัง ขายดีนะครับ งวดวันที่ 16 เดือน 7 นะ มีเลขอะไรบ้างครับ ทุกคนมาดู มี 2818 นะครับ มี 7166 อันนี้น่าจะเป็นเลข พ.ศ. นะครับ 1338 ก็ยังไม่มา 3813 ก็ยังไม่มา 29 29 95 แล้วก็ 94 นี่ก็ยังไม่มาสักตัวนะครับ 10 น่าจะเป็นเลขเกี่ยวกับในหลวงเรานะ มาดูเลข เลขมงคลในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรามี 10 28 70 71 72 95 710 728 771 495 904 นะครับ มาดูเลขมงคลสมเด็จพระเจ้า สัญลักษณ์นะครับ มี 00 04 06 65 66 67 704 765 766 767 500 906 แล้วก็มีเลข พระเจ้า โสมนะฮะอันนี้ 0007 13 65 66 67 713 765 766 767อ๋ออันนี้ อ้าว เลขอันเดียวกันเหรอครับ500 907อ๋อไม่ได้อันเดียวกันนะครับคนละเลขเนาะ199 ปีครบรอบ วัน อะไรครับ แล้ว วันสวรรคตอ๋อ อ่านไม่ทันครับทุกคนไปอาจารย์ใหม่เลยครับ อันนี้ก็ท่านให้มาเด่น ชุด3ตัวแล้วก็2ตัวนะครับอันนี้ ก็คือชุด3ตัวนี้ท่านให้มี1 7 1 5 9 7 5 5 0 8 9 0 9 4 3ชุด2ตัวก็ตัดเล่นมี1 5 7 5 0 8 08ก็ตรงกับหลายสำนักอยู่นะครับอาจารย์ มีแอดเอล่าแล้วก็อาจารย์ดุยนะ ต่อมาก็นี้ด้วย08นะครับแล้วก็43เนาะ อันนี้ของอาจารย์ท่านให้มาครับเพิ่นท่านให้ลงวันที่2เดือน7นะอันนี้ลง หวยออกแล้วท่านก็ลงมาให้เลยนะครับก็อันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกข้อมูลทุกอาจารย์นะครับที่แอดนำมาลงเป็นคลิปให้ FC ได้รับชมครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ช่องแอดด้วยนะครับ แอดก็จะนำหาเลขอาจารย์ดังๆเด่นๆที่เข้าบ่อยนะครับมาลงให้ FC ได้รับชมนะครับ ส่วนอาจารย์ที่ เข้าไม่บ่อยแอดก็ไม่เอาลงมานะครับ จะสรรหาเอาแต่เลขที่เข้าบ่อยอย่างเช่นแอดเอล่านี่ก็เข้าบ่อยนะครับ FC แอดเอล่าน่าจะรู้ดีนะครับว่าแอดเอล่านี่ท่านให้แม่นจริงนะครับเข้าบ่อยนะครับสถิติของแอดเอล่านี่เข้าบ่อยนะ FC ของท่านน่าจะรู้ดีนะครับ มาดูแอดมินอันนี้แอดมินเอกนะครับ หวยรัฐบาลไทยงวดที่16เดือน7นะครับ ท่านให้ชุด3ตัวบนได้แก่462 685นะครับอันนี้095 6 569นะครับ มาดูชุด2ตัวบ้างนะครับชุด2ตัวมี18นะครับ81 85 62 65 69แล้วก็95นะครับ น่าจะตัดเล่น2ตัวบนนี่นะอันนี้แต่ว่าเราก็ ให้ อาจารย์ท่านก็น่าจะให้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็ ขอขอบคุณแอดมินเอกด้วยนะครับFC ทุกท่านก็พิจารณาเอาเองนะครับว่าชอบอาจารย์ไหนติดตามอาจารย์ไหนก็ตามอาจารย์นั้นนะครับทุกคนโอเคเนาะมาดูอาจารย์ท่านต่อไปครับ อันนี้ท่านบอกว่ารัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่ 16 ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย ท่านบอกว่าซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้เลยนะ อาจารย์นี่ท่านให้มั่นใจขนาดไหน ท่านให้บอกว่าหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย น่าจะออกข้างล่าง โอเคนะครับ ทุกคนสังเกตไหมครับ อาจารย์นี้เหมือนท่านจะรู้นะว่าหวยออกยังไง งวดที่ผ่านมาออก 05 ใช่ไหมครับ แล้วก็ 16 แต่อาจารย์นี้เหมือนท่านจะรู้ล่วงหน้าครับทุกคน ท่านบอกให้ซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้เลยคือ 6006 1551 โอเค ตามนั้นนะครับทุกคน อาจารย์ท่านบอกแล้วนะ ซื้อลอตเตอรี่ไปเลย มาดูอาจารย์ @K999 ขอขอบคุณข้อมูลแอดด้วยนะครับ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับแอดก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่นำคลิปมาลงเป็นให้ FC ได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ มาดูท่านให้เลขอะไรชุด 3 ตัวทุกคน มี 1 2 3 4รูด 2 ท่านให้บอกมาแอดท่านบอกว่าให้รูด 2 นะครับทุกคน มีเลขอะไรบ้างครับชุด 3 ตัวมี 892 872 851 378ชุด 3 ตัวมี 1 2 3 4 นะครับทุกคน มาดูชุด 2 ตัวบ้าง เอ่ยมีอะไรบ้างมี 72 82 12ว้าวทุกคน 2 มาหรือเปล่างวดนี้ แล้วก็ 5181 ด้วยนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับชุด 3 ตัวแล้วก็ชุด 2 ตัว ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลท่านด้วยนะครับ มาดูอันนี้เลข น่าจะเป็นเลขสูตรของอาจารย์ท่านทำออกมานะครับ ท่านบอกว่าเด่น2เด่น 3 กับ 4 นะครับทุกคน แต่ว่าเลขที่ท่านได้เนี่ยมี 2 3 4 เนาะแต่ท่านเน้นให้คือเด่น 3 กับ 4เด่น 3 กับ 4 มีอะไรบ้างเอาก็เอาตามที่อาจารย์ท่านบอกเลยนะครับ ที่ท่านวงเล็บไว้ให้เลย เด่น 3 มี 37 38 39ทุกคน ส่วน แล้วก็มี 25 29 15 17 แล้วก็ 18 นะครับอัดตามนี้เลยนะทุกคน อาจารย์ท่านวงเล็บไว้ให้แล้วนะครับ มาดูปฏิทินจีนนะครับ อันนี้มาดูว่ามีเลขอะไรบ้างทุกคน ปฏิทินจีนงวดที่ผ่านมาเข้าไหมครับ อันนี้แอดไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่าแอดไม่ได้ลง เพราะว่ามันมีหลายปฏิทินนะ ปฏิทินจีนนะครับ แอดจะมาลงให้ของอาจารย์นี้ท่านให้มานะครับ เพราะว่าปฏิทินจีนมันมีหลายปฏิทินนะครับทุกคน สำหรับ ปฏิทินนี้ท่านให้มามี 2 น่าจะเป็นเลข 5 เลข 2 เลข 9 แล้วก็เลขอะไรทุกคนว่าเลข 8 ไหม เลข 5 เลข 2 เลข 9 เลข 8 นะครับทุกคน แล้วก็เติมด้วยเลข 0 ประมาณนี้นะครับ มาดูชุด 3 ตัวท่านเขียนให้แล้ว 508 502 528 แล้วก็ 598 ด้วยนะ อย่าลืมนะครับ เพราะว่ามีเลข 9 กับเลข 8 ไง ชุด 2 ตัวก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน อ่ะ เรามาดูอาจารย์นี้ต่อไปครับ มาดูงวดที่ผ่านมาเข้านะอาจารย์นี้ คือท่านให้ อ๋อ อาจารย์นี้ท่านให้เลขวิ่งนะครับทุกคน งวดที่ผ่านมาท่านให้เลข 5 น่าจะประมาณนี้นะ วิ่ง 5 กับ 7 นะครับ อ่ะ มันออกอะไรเอ่ย 605 นะครับ ก็เข้านะครับ อาจารย์นี้ให้เลขวิ่งนะครับทุกคน มาดูงวดวันที่ 16 นะครับ ท่านให้วิ่งเลขอะไรครับ อ่ะ คงไม่เหนื่อยกันนะครับ วิ่งตลอด <laughs> มาดูงวดวันที่ 16 นะครับทุกคน อาจารย์นี้ท่านให้วิ่ง 1 กับ 3 นะ วิ่ง 1 กับ 3 รู้สึกว่า 1 จะขยับไปอยู่ข้างบนหรือเปล่า อาจารย์นี้ท่านอาจจะเดาว่าอย่างนั้นนะครับ อ่ะ ไม่ 1 ก็น่าจะเป็น 3 ท่านบอกว่าวิ่งไปเลยครับ เลขข้างบน จะได้หายเหนื่อย ท่านบอกว่าเนาะ โอเคครับ วิ่งบน 1 กับ 3 อ่ะ มาดูเซียนผ้าขาวท่านให้ งวดที่ผ่านมา เข้าไหมเอ่ย เซียนผ้าขาว งวดเก่าท่านให้วิ่งล่าง 6 กับ 4 เข้านะทุกคนนะ เข้าไหมครับ 6 กับ 4 เข้าจริงด้วยนะ โอเคครับ เรามาดูงวดต่อไป งวดวันที่ 16 ท่านให้เลขอะไรเอ่ย อ่ะ ท่านให้ 7 กับ 9 นะครับทุกคน ตามนี้เลยนะ ท่านวงเล็บให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ งวดก่อนท่านให้วิ่งบนล่างนี่ 6 กับ 4 งวดนี้ก็ท่านให้วิ่ง 7 กับ 9 มี 6 9 6 98 93 นะ ส่วนเลข 7 มี 74 78 72 แล้วก็ 73 นะครับ อ่ะ เอาตามที่ท่านวงเล็บให้เลยนะครับทุกคน มี 74 72 แล้วก็ 73 ก็เอาหมดก็ได้ครับ มี 74 78 72 73 นะ ตามนี้นะครับทุกคน เรามาดูแอดน้าอ้วนนะครับ อันนี้ แอดน้าอ้วนท่านให้ชุด 3 ตัวข้างบนนะครับ ทุกคนมีเลข 538 937 549 นะครับ แอดน้าอ้วนท่านให้นะครับ เอามาดูชุดตัดเล่น 2 ตัวนะครับ แอดน้าอ้วนท่านให้มา 38 37 36 แล้วก็ 35 นะครับทุกคน แล้วก็มาดูฝั่งเลข 4 บ้างครับ มี 49 48 47 แล้วก็ 46 นะครับ อันนี้ก็แอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากน้าอ้วนนะครับ เรามาดูอีกใบหนึ่งนะครับ ของแอดน้าอ้วนนะครับ มีอีก 2 ใบนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชุด อ๋อ อันนี้ชุดตัดเน้นๆนะครับทุกคนนะ อันนี้ชุดตัดเน้นก็คือ ตัวที่เด่นๆนะ ของน้าอ้วนท่านให้มาก็คือจะชุดตัวเลขน้อยลงมาจากใบแรกนะครับ อ่ะ ท่านให้เน้นมีชุด 3 ตัวมี 538 549 นะครับทุกคน 549 นี้รู้สึกว่าเลขดังนะครับทุกคน ก็ยังไม่มานะครับ 549 เนาะ โอเคนะครับ ก็ท่านให้ตัดเล่น 2 ตัวมี 38 53 49 แล้วก็ 54 นะครับ อันนี้ชุดตัดเน้นๆของน้าอ้วนนะครับ อันนี้ก็เป็นอาจารย์ดุยเหมือนกันนะครับ อาจารย์ดุยนะครับ นี่น่าจะเป็นชุดเน้นของท่านนะครับ อันนี้ของอาจารย์ดุยนะครับ ชุดเน้นนี้มีชุด 3 ตัว แล้วก็ตัดเล่น 2 ตัว อ๋อ ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นข้างบนนะครับ ของอาจารย์ดุยนะครับ อาจารย์ดุยนี่มี 2 ใบนะครับทุกคน ใบแรกก็แอดลงไปแล้วนะครับ อันนี้มาลงอีก มันมี 2 ใบก็เลยลงให้ 2 ใบครับ น่าจะเป็นข้างบนนะครับ ชุดนี้ มาดูมีเลข 504 514 นะครับ ของอาจารย์ดุยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชุดพิเศษของท่านหรือเปล่า ตัดเล่น 2 ตัวก็จะมี 04 14 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ 15 ด้วยนะครับ โอเคนะครับ มาดูอาจารย์ท่านต่อไปครับทุกคน อาจารย์ดุยก็ยังไม่เข้านะครับ งวดที่ผ่านมายังไม่มาเนาะ อ่ะ ตามอีกงวดนี้นะครับ อันนี้ก็เลขเด่นนะครับของเศรษฐีเรือนทองเนาะ อันนี้ท่านให้ชุด 3 ตัวนะครับ เน้นๆไปเลย ท่านบอกว่าของอาจารย์เศรษฐีเรือนทองครับ อ่ะ แอดขึ้นให้ตัวชัดๆให้เลยครับ มี 285 286 แล้วก็ 287 นะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมตัดเล่น 2 ตัวนะครับ ด้วยนะครับทุกคน ก็มี 28 85 86 แล้วก็ 87 แค่นี้เนาะ โอเคนะครับ เราไปดูอาจารย์ท่านต่อไปเลยครับ อาจารย์เรือนทองนี้งวดที่ผ่านมานี้ยังไม่มาเนาะก็ยังไม่โดนนะครับทุกคน อันนี้แอดก็ลงมาให้นะเผื่อว่าตัวเลขมันตรงกันนะครับ อันนี้เราดูหลายๆอาจารย์โอเค บางอาจารย์ก็เข้าบางอาจารย์ก็หลุดนะครับงวดที่ผ่านมาโอเคครับมาดูอันนี้ของเลขเด็ดของอาจารย์เปิ้ลนะครับวิ่งรูดท่านให้เลขอะไรเอ่ยใช่ไหมไม่ใช่อาจารย์เบิ้ลอ๋ออันนี้เบิ้ลข้างล่างคือเขียนเบิ้ลนะครับ5599อ๋อคืออาจารย์นี้ท่านให้มาทะเลใจนะท่านบอกว่าอ่ะมีชุด3ตัวแล้วก็2ตัวมาดูชุด2ตัวมี03 06 07 08 15แล้วก็98ชุด3ตัวมี903แล้วก็30 90 938 8308 838วิ่งรูด0กับ3อ๋ออาจารย์นี่ท่านให้วิ่งรูด0กับ3นะครับทุกคนแล้วก็กันเบิ้ลมี55แล้วก็99นะครับมาดูอีกอาจารย์นี้ท่านให้มามี358 368แล้วก็ตัดเล่น2ตัวมี58แล้วก็68นะครับน่าจะเน้น35ท่านบอกมาครับอันนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลท่านด้วยนะครับแอดก็นำมาลงให้ FC ได้รับชมกันทุกท่านนั่นแหละหวังว่าจะถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจที่สำคัญก็แอดก็ลงมาให้เพราะว่าดูหลายๆอาจารย์นะครับเผื่อว่าอาจารย์ท่านไหนเลขตรงกันมันก็อาจจะออกนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมา05นี่ก็มาหลายสำนักนะครับมันก็ออกจริงๆด้วยโอเคนะครับนี่แอดก็ลงหลากหลายอาจารย์นั่นแหละบางอาจารย์ก็เข้าบ้างอาจารย์ก็ไม่เข้านะครับตามนี้ครับที่สำคัญก็แอดก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่คอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับแอดก็ขอขอบคุณมากๆครับเรามาดูอาจารย์ท่านนี้เลยท่านให้มีเลขอะไรบ้างทุกคนอันนี้น่าจะเป็นสูตรของอาจารย์ท่านทำนะมาดูชุด3ตัวเลยมี457 438 547 548 846 847 704 157นะครับแล้วก็ชุด2ตัวข้างล่างข้างบนด้วยนะครับทุกคนชุด2ตัวนะครับมี47 37 43 83 84 63แล้วก็64นะครับอันนี้ก็ ชุด 3 ตัวข้างบน แล้วก็ชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ แอดก็ลงให้ FC ได้รับชมกันนะครับ แล้วก็พิจารณาเอาเองเนาะ แอดก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกข้อมูลทุกอาจารย์ทุกเลขนะครับ ที่แอดนำมาลงเป็นคลิปก็เพื่อให้ FC แฟนๆ ได้รับชมกัน แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกคน แอดก็ขอขอบคุณนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็งวดต่อไปก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีครับ มันหมานเฮงๆ กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ